2022 ปีแห่งความรัก ความสุขที่เรียบง่าย และประตูสวรรค์ คุณที่รัก ขอต้อนรับสู่ปี 2022 ของไทม์ไลน์เชิงเส้นของโลก ขอให้คุณอนุญาตให้ปีนี้เป็นปีแห่งความรัก และการเปิดประตูสวรรค์ มันจะเป็นปีที่ความรักเท่านั้นที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ เติบโต และสัมผัสกับความสุขที่เรียบง่ายในชีวิตของคุณบนโลก เนื่องจากเวลาและอวกาศส่วนใหญ่เป็นภาพลวงตาของการรับรู้ คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ระหว่างสองไทม์ไลน์และสองความเป็นจริง พลังงานเก่าและความจริง ทางเลือกมีอยู่ในระดับจิตสำนึกที่ต่ำกว่า ด้วยไทม์ไลน์เชิงเส้นของมัน และไทม์ไลน์ของวงก้นหอยของจิตสำนึกที่สูงขึ้น ซึ่งมีอยู่ในความถี่สูง แต่ละไทม์ไลน์เหล่านี้ แม้จะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่สร้างความเป็นจริงเชิงพื้นที่ที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับการรับรู้และความถี่ของจิตวิญญาณของคุณ คุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่วุ่นวาย และเต็มไปด้วยความกลัว หรือในความเป็นจริงที่สงบสุข และเต็มไปด้วยความรัก หากคุณเป็นเจ้าแห่งพลังงานของคุณ คุณจะถูกขอให้ย้ายไปมาระหว่างพวกเขาบ่อยๆ ตามความจำเป็น ในปี 2022 นี้ คุณสามารถเลือกได้ว่าต้องการไปที่ใด โดยตั้งค่าการเรียกความถี่ไปที่ไทม์ไลน์โลกใหม่ คุณอาจถาม ฉันจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร เพียงแค่เลือกและตั้งเป้าหมาย เลือกที่จะอยู่ในความจริงแห่งความรัก ความเมตตากรุณา และความเห็นอกเห็นใจ เป็นเจ้าของพลังเงาของคุณเอง เพื่อที่คุณจะไม่ถูกกระตุ้นจากความถี่นั้น หากคุณหลุดพ้นจากความถี่แห่งความรัก ให้เลือกอีกครั้ง และปรับให้เข้ากับพลังงานที่สูงขึ้นเหล่านี้ ซึ่งมีอยู่ในตอนนี้ อวตารของครูผู้ยิ่งใหญ่ เยชัว แมรี่ แสดงให้คุณเห็นทางมุ่งเน้นที่ความรักจากหัวใจ และปฏิบัติต่อผู้อื่น และคุณจะให้พวกเขาปฏิบัติต่อคุณ เปิดหนังสือแห่งความรัก และเริ่มอยู่ในหน้าของมัน เลดี้แมรี่ แมกดาเลน จะสอนให้คุณอยู่ในชีวิตของคุณ และจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ โดยปราศจากความกลัว หรือความวิตกกังวล เธอจะแนะนำคุณให้ไหลไปตามกระแสแห่งชีวิตที่สร้างสรรค์ และวิธีที่จะไว้วางใจ และเมื่อต้องยอมจำนน เพื่อที่คุณจะมีชีวิตอยู่ในความปีติยินดี และความอุดมสมบูรณ์ ความสุขของสติที่สูงขึ้นนั้นเรียบง่าย มีความผูกพันอย่างลึกซึ้งกับธรรมชาติ และกับโลกที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย และเป็นอยู่ที่ดี มีความรู้สึกของการเชื่อมต่อและการสื่อสารกับตัวตนที่สูงขึ้น ครอบครัวนางฟ้าและกาแล็กซี่ของคุณ ที่ช่วยให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีความรู้สึกของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ชุมชนกับชนเผ่าของคุณบนโลก เมื่อคุณพบความรู้สึกใหม่ของครอบครัวและชุมชน คุณที่รัก ณ วันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ คุณจะได้เดินทางผ่านประตูมิติ แห่งจิตสำนึกพิเศษ ที่เรียกว่าประตูราศีกุม ปีนี้ตรงกับวันที่ 2 เดือน 2 ปี 2022 และเราเรียกมันว่าประตูสวรรค์ นี่คือเวลาที่คุณมารวมกันในการเริ่มต้นอันศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดใช้งาน การปรากฏบนไทม์ไลน์ของโลกใหม่ คุณจะเห็นและเข้าใจว่า สวรรค์ปรากฏบนไทม์ไลน์โลกใหม่อย่างไร คุณจะเห็นว่าสวรรค์ปรากฏขึ้นบนโลกในพื้นที่ของคุณเอง และในไทม์ไลน์โลกใหม่ของคุณอย่างไร วุ่นวายแค่ไหนก็ตาม และการควบคุมแสดงบนไทม์ไลน์ความถี่ต่ำในเวอร์ชันใหม่ ไทม์ไลน์ของโลก และมีเสรีภาพและความรัก ในฐานะเจ้าแห่งพลังงานและความรัก คุณจะต้องเก็บพลังแห่งความรักไว้ และสร้างสะพานแห่งแสงสว่างเพื่อผู้อื่นสามารถหาทางไปสู่ไทม์ไลน์ของโลกใหม่ ไม่ใช่ทุกคนในไทม์ไลน์ทางเลือกที่จะเต็มใจหรือสนใจด้วยซ้ำ แต่บรรดาผู้ที่มีอยู่และจริงๆแล้ว จะมีหลายคนต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ในการข้ามและเพิ่มความถี่การรับรู้ของพวกเขาไปยังโลกใหม่ ในปี 2022 พวกคุณหลายคนจะถูกเรียกให้ขยายงาน และเปิดใช้งานแง่มุมใหม่ๆของภารกิจของคุณบนโลก คุณจะสวมมงกุฎแห่งแสง และคุณจะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดที่จะนำทางผู้อื่นไปสู่อำนาจอธิปไตยและมงกุฎแห่งแสงของพวกเขาเอง ลูกรัก อย่าถอย ถึงเวลาลุกขึ้นมาเติมพลัง คุณต้องการคุณบนโลกในณขณะนี้ นี่คือสิ่งที่คุณมาทำในเวลานี้ นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น เมื่อคุณเข้าสู่การสร้างใหม่นี้ เราหวังว่าคุณจะได้รับพรและแสงสว่างในปี 2022 ผ่านระบบความเชื่อที่ดีต่อสุขภาพ จงเชื่อในตนเอง เพราะถ้าคุณไม่ทำ คุณจะปล่อยให้คนอื่นไม่เชื่อคุณ พวกเขาจะมองเห็นข้อบกพร่องทั้งหมดของคุณ เหมือนที่คุณทำ และขยายความขึ้นในสายตาของคุณ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ วิธีที่คุณมองตัวเองถูกฉายไปในโลก และจะกลับมาหาคุณ สะท้อนออกมา ราวกับอยู่ในกระจก ดังนั้นหากคุณกำลังตัดสินตัวเอง คุณจะได้รับการตัดสินจากผู้อื่น หากคุณปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณจะรู้สึกถูกปฏิเสธจากใครก็ตามในชีวิตของคุณ การขาดความรักตนเอง การยอมรับ และความเชื่อ เป็นอุปสรรคต่อความล้มเหลวของความสัมพันธ์ ระหว่างบุคคลกับผู้อื่น เนื่องจากบุคคลนั้นไม่ได้สร้างความสัมพันธ์กับตนเองก่อน ปฏิสัมพันธ์ทั้งหมดที่ผู้คนมีกับผู้อื่น มีพื้นฐานอยู่บนการรับรู้ ที่บุคคลนั้นมีคุณค่าต่อตนเอง ความคิด ความรู้สึก การสนทนา ปฏิสัมพันธ์ ปฏิกิริยาทั้งหมดจะฉายภาพพลังงานของความเชื่อ หรือความไม่เชื่อในตนเอง ออกไปสู่ผู้คนที่พวกเขาโต้ตอบด้วย ดังนั้นจึงสร้างความเป็นจริงโลกของพวกเขา ความจริงนี้เคยถูกกล่าวถึงมาก่อนแล้ว แต่ถ้าคุณพิจารณาในบริบทของโลก การกระทำทั้งหมดที่ขัดต่อสิทธิมนุษยชน หรือกฎทางจิตวิญญาณ เป็นการกระทำที่สะท้อนถึงอัตตา หรืออัตตาของบุคคลที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าเราจะพูดถึงปัจเจก ครอบครัว ชุมชน ประเทศ หลักการก็เหมือนกัน นั่นคือ สุขภาพของอัตตามนุษย์ จะกำหนดวิธีที่บุคคลโต้ตอบ และตอบสนองต่อโลกรอบตัวพวกเขาเสมอ พวกเขามองว่าตนเองเท่าเทียมกันกับผู้อื่นหรือไม่ ด้อยกว่าหรือเหนือกว่าจุดยืนที่บุคคลมีในเรื่องนี้ จะสร้างโลกที่ทำงานเพื่อ หรือต่อต้านพวกเขาในทุกๆด้าน ทำให้พวกเขามองว่าตัวเองเป็นเหยื่อสมควรได้รับมากกว่าที่พวกเขามี หรือมีความสุขกับสิ่งที่พวกเขามี ปัญหาของโลกเกิดจากความไม่สมดุลที่เกิดจากอัตตาของมนุษย์ ซึ่งปฏิเสธที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของตน หรือให้เครดิตกับผู้อื่นสำหรับงานที่ทำได้ดี อัตตาที่เจ็บปวดและขาดความรักในตนเอง เป็นสาเหตุใหญ่ที่สุดของความล้มเหลวของความสัมพันธ์ ระหว่างผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง ครอบครัว เพื่อนฝูง ธุรกิจ การเมือง เพราะวิธีที่เรารับรู้ คำพูด และการกระทำของผู้อื่น มักจะได้รับการสนับสนุนจากสุขภาพของอัตตา และความเข้มแข็งของความรักตนเอง การยอมรับความเชื่อเกี่ยวกับคุณค่าของตนเอง วิธีเดียวที่จะคืนความสมดุล คือให้แต่ละคนมีมุมมองที่เป็นจริงเกี่ยวกับตัวเองในความสัมพันธ์กับผู้อื่น เริ่มที่จะละทิ้งสัมภาระทางอารมณ์ในอดีต และสร้างระบบความเชื่อที่ใหม่กว่า และดีต่อสุขภาพเกี่ยวกับตนเอง ความเชื่อเป็นผู้ก่อตั้งโลก ประเทศ รัฐบาล ธุรกิจ เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คนเดินต่อไปได้ ในเวลาที่ยากลำบาก เมื่อคนอื่นยอมแพ้ หรือเมื่อทุกอย่างดูเหมือนสูญเสีย หากใครเชื่อมั่นในตนเอง พรสวรรค์ ธุรกิจ หรือในกันและกัน ก็มีโอกาสที่จะสร้าง แก้ปัญหา สร้างโอกาสสำหรับการเติบโตในอนาคต สิ่งที่คนอื่นอาจเชื่อไม่ตรงกับคุณ แต่นั่นคือการเดินทางของพวกเขาเอง คำถามที่คุณต้องถามตัวเองคือ ถ้าคนอื่นเชื่อคุณ และเชื่อในตัวคุณ คุณต้องยอมรับอะไรในตัวเองก่อน และเชื่ออะไรเกี่ยวกับตัวเองบ้าง ที่จะสร้างพลังงานบวกให้โลกสะท้อนกลับมา